คลิปนี้จะพามาดูผลงานนะคะ จากเม็ดทุเรียนที่เราเพาะกันค่ะนี่แหละค่ะ ที่เราขูดเอาเยื่อสีขาวๆตรงนี้ออกนะคะ เรารู้แล้วค่ะว่าทำไมต้องขูดออก เพราะว่าตรงนี้ค่ะ มันจะหนาใช่ไหมคะ เราต้องขูดออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยค่ะ เพื่อมันจะได้งอก แทงหน่อออกมาง่าย ๆนะคะ พอขูดจนเกลี้ยงแล้ว เราก็จะนำไปแช่น้ำค่ะ น้ำที่แช่เราใช้น้ำแค่ขลุกขลิกนิดหน่อยเองนะคะ คือการเพาะเม็ดอะค่ะ มันก็เราก็ทิ้งเอาไว้สามวันนะคะ สามสี่วันค่ะ มันจะงอกแทงแทงหน่อออกมาแบบนี้ค่ะทุกคน พอมันแทงหน่อออกมาแบบนี้ เราก็เอามาลงดินต่อค่ะ เพื่อให้เขาแตกยอดออกมา แต่ของเราก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันจะเป็นผลเป็นยังไงค่ะ จริงๆแล้วเราต้องใช้ถุงดำ แต่เราไม่มีถุงดำค่ะ เราก็ใช้ถังนี่แหละค่ะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะใส่ดินค่ะ แล้วก็เอาเม็ดทุเรียนเอามาใส่ในดินไว้ค่ะ แล้วเราจะรอดูนะคะว่าเขาจะรอดไหม เขาแทงยอดออกมาแล้วเราค่อยถึงตอนนั้นเราค่อยว่ากันค่ะ